สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาต่ออีกคลิปครับ มื้อนี้ก็มาไถหลังฝนตกครับ มาเว้าต่อคลิปหว่างหั้น มีคนถามผมว่า อั่น ความร้อนมันเป็นจั่งใด ติดเทอ หลังจากติดเทอร์โบแล้ว ผมก็สังเกตเบิ่งอยู่ครับ มันก็บ่เปลี่ยนแปลงหยังนะครับ มันก็คือเก่าดีกว่าเก่าซ้ำครับ ผมว่า เพราะว่ามันระบายลม ระบายลมได้ออกไว ความร้อนสิต่ำกว่าเก่าอยู่ ในการติดเทอร์โบ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ถามไถ่เข้ามา หรือว่าอยากรู้หยังก็คอมเมนต์เข้ามาครับ เกี่ยวกับ อั่น การติดเทอร์โบ มื้อนี้ก็เบิ่งเอาครับ ไถ เขาเจ้าก็ว่าไถ อั่น มันกินน้ำมัน กินน้ำมันก็บ่ลองตัวเองบ่รู้ครับ บ่ลอง บ่ลองเอง บ่นั่นเองก็บ่รู้จักดอกครับ มันต้องลองเองของหมู่นี้ เบิ่งการ อั่น วางผาน เบิ่งการตั้งหาง แต่ละคนบ่คือกันเนาะ บางคนเขาก็ อั่น แล่นเอาหัวงาน เขาก็ไถพอถากถาก เขาก็ มันก็เลยบ่กินน้ำมัน ก็จั่งผม ผมเฮ็ดบ่ได้ดอกครับ แบบนั้น ผมต้องเฮ็ดให้เขาดีที่สุดนั่นล่ะ บ่แม่นว่า อั่น รถไถหลายเดะครับ รถไถแถวบ้านผมก็พอดีดี บ่น้อยบ่หลายครับ ก็บ่อึดดอกรถ แต่ว่า อั่น เขาเจ้าก็หลายคนอยู่ เขาก็เห็นการไถการนั่นแล้ว เขาเจ้าก็มักอยู่ครับ เขาเจ้ามักว่า อั่น รถ อั่น ผมมันทำงานได้ อั่น คุ้มค่าเงินเขาจ้างนะ แต่กี้ อั่น บ่ติดเทอร์โบมันก็ทรงสิอืดอืดคือผมว่าล่ะครับ มันบ่ทันใจ คันแม่นเรียบเรียบจั่งซี้ อั่น ครับ เหยียบเอาคราวเดียวครับ คันแม่นฮอยรถเกี่ยวสูงสูง โอ้ คลานเอาก้มก๊วยก้มก๊วยคือกันนั่นล่ะ <laughs> ไปไวบ่ได้ อาศัยว่า อั่น ทางเรียบครับ แต่ว่าคันติดเทอร์โบนั่นดีครับ คันเรื่องดัน ดันนี่ทันใจแท้ครับ แต่ก็เสียกับกินน้ำมันนั่นล่ะ แต่มันก็คุ้มสมกับ อั่น กำลังที่มันให้มาล่ะครับ กำลังมันให้มาก็หลายเติบอยู่ ต่างจากอันเก่าอยู่ ปกติดันเต็มใบดินม้วนนี่ก็ปกติดันโลสี่ อันนี้ก็ใส่ไฮหนึ่งไฮสองได้เลยครับ แต่ว่าก็บ่อยากฝืนรถดอก เว้าพื้นว่ามันดันได้อยู่ แต่ว่าคันดันสบายสบายก็ ตอนผมติดบ่ทันได้ติดเทอร์โบผมก็ดันโลสี่ หนึ่งแหน่ บัดพอติด อั่น เทอร์โบแล้ว ใส่แต่เกียร์หนึ่งครับ บ่ บ่ลงไปโลจักเที่ย มันก็ไปของมันดึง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 สบายสบาย ก็ถือว่าการติดเทอร์โบก็มีข้อดีอยู่ครับ <coughs> การกินน้ำมันก็สิกิน มันก็ขึ้นอยู่กับเราเหยียบดอกครับ คันงานทางเรียบจั่งซี้มันก็ไปเร็วแหน่ หนักแหน่ มันก็อาจสิกินน้ำมันจั่งซี้ คัน คันปล่อยมันไปเรื่อยเรื่อยมันก็บ่กินดอกครับ มันก็เหมือนรถปกตินั่นแหละ แต่เราบ่ได้เหยียบคันเร่ง มันเพิ่มแรงม้าเข้ามา มีคนถามผมว่า อั่น เทอร์โบมันหอนดังวี้ดคือนกหวีดวี้ดวี้ดนี่ คือผม ผม อั่น เลือกเอาแบบนี้ครับ ผมเห็นเขาเจ้ามันก็ดังไปคนละแบบคนละต่างเนาะ ผมมักเสียงนี้นะ ผมก็เลยเลือกเอาเสียงนี้ บ่แม่นว่า อั่น เรา อั่น เขาเฮ็ดให้แบบนี้เด้อครับ อันนี้อยู่กับที่เราเลือก ของผมนี่ อั่น ติด อั่น เทอร์โบ อั่น ยกคันเร่งหอนครับ ขี่ไปเร็วเร็วแล้ว อั่น เปลี่ยนเกียร์ครับ มันสิหอนปู๊เลย คันขึ้นทางดำทางนั้นมันสิหอนครับ <coughs> แล้วก็ อั่น ถ้า ถ้าเราขับธรรมดามันก็สิดังวีวีวีคือนกหวีด คือรถเกี่ยวล่ะครับ ดังสไตล์รถเกี่ยว ผมมักเสียงนี้นะ ผม ผมบอกเขา เขาก็เลยจัดให้แบบนี้ล่ะ มันก็แล้วแต่เราสิเลือกเอาดอกครับ เรื่องเทอร์โบ แต่เว้าพื้นว่านี่ โอ้ ผมว่าผมประทับใจอยู่ ผมพอใจอยู่ ผู้ใดขี่รถสากก็เหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งอยู่ จักเขาเหลียวเบิ่งเฮ็ดหยังบุ <laughs> ของแปลกคือใดบุ นี่ครับเบิ่งขี้ไถ มันก็บ่ค่อยได้เร่งเครื่องเดะครับ แต่มันก็เข้าของมันไป แต่ว่ารถผมใช้ผานห้าเด้อครับ รถผมมันได้ อั่น ไถเทิงนาเทิงไร่แหม ของเขาเจ้าใช้ผานหก มันก็ ลองไถเบิ่งแล้วครับ มันความลึกบ่สู้ผานห้า เพราะว่าผานห้านี่มัน มันเหมาะสำหรับหญ้ารกรกครับ ผานมันห่างเนาะ สำหรับคนเคยเล่นดอกหวา คันผู้ใดผานรกผานเข้าดีก็บ่ได้ว่ากันดอกหวา แต่ว่า อั่น เว้าถึงว่า อั่น แล้วแต่ผู้มักนะครับ แล้วแต่ผู้มักผู้ อือ ตั้งหางตั้งนั้นดอก แต่ว่าผมใส่ผานห้านี่ เขาเจ้าว่าดินมันสิคูก้อง ก้อนใหญ่ก้อนนั้น ผมไถมันก็บ่ได้เป็นคูเดะครับ มันสิพลิกดิน พลิก อั่น หญ้าคว่ำบึบ ปี้นท้องดินขึ้นเลยเดะครับ แต่ตอนผมซื้อมาใหม่ใหม่ผมก็คิดว่ามันสิพลิกเป็นคูนั่นล่ะ ผมว่า ผมก็เลยถามหมู่ถามหลายหลายคน ผานตัวนี้ ก็ซื้อมาแล้วใช้เองแล้ว มันนั่น โอ้ ดีครับบัดนี้ สมกับที่ อั่น ผมถามเขาเจ้าอยู่ว่าผานหกกับผานห้านี่ ที่ผมเลือกเอาผานห้าก็นี่ล่ะครับ ผมตัดสินใจเลือกเอาผานห้าใบยี่สิบหกไปเลย เพราะว่าความยาวมันเท่ากันนะครับ เห็นบ่ครับ ดินมันสิพลิก นั่น ทางใต้ขึ้นเลยตั่ว มันบ่คือ อั่น ผานอันอื่นเดะครับ ผานอันอื่นมันสิตั้ง ขี้ไถมันสิตั้งตะแคงแหม มัน มันสิกึ่งสิคว่ำก็บ่คว่ำประมาณนั้น ก็แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานดอกหวา ผมก็เว้าสู่ฟังซื่อครับ แชร์ประสบการณ์ไป ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง ช่องน้อยน้อยกำลังหัดเล่น กำลังหัด อั่น นั่น YouTube ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกให้เบิ่งการ อั่น ทำงานของรถ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ